ครับ ก็สวัสดีครับ เอฟซี สุขุสุคนนี่เก่านะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันนะครับ เป็นวันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 นะครับ ตรงกับแรม 15 ค่ำเดือน 6 นะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะครับ เนาะ มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางนะครับ แนวทางมื้อวานนี่เนาะครับเนาะ ถ้าตัดสามตัวเล่นก็สิเข้าอยู่สองหน่วยครับ ผมให้ไป 302 ครับ ปรากฏว่าเข้า 32 23 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ 124 ก็ไปเข้า 14 นะครับ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ เมื่อวาน เอา มื้อนี้ก็สิมาให้แนวทางฮานอยต่อนะครับ มื้อนี้ฮานอยบวกลาวนะครับเด้อ <coughs> ฮานอยบวกลาว มื้อนี้ก็มาเบิ่งนะครับ ฮานอยบวกลาว มื้อนี้มีตัวหยังแหน่ จัดให้เด้อครับ นี่เด้อ มี 19 นะครับ 19 26 28 57 นะครับ แล้วก็ 67 60 68 นะครับ เลขสามตัวนะครับ ส่วนเลขสามตัวก็มี 629 นะครับ กับ 519 นะครับ ตัวเน้นนะครับ มีอยู่ 67 60 68 นะครับ อันนี้คือเป็นตัวเน้นให้นะครับ <coughs> นี่ก็เป็นสูตรที่แอดคำนวณนะครับ ผู้ใดมักก็จัดนะครับ ผู้ใดขัดก็จั่งผ่านนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เก่านะครับเนาะ โชคๆ หมานๆ นี่เก่านะครับเด้อ มื้อนี้มีทั้งฮานอย มีทั้งลาวนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ